ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับก็เรียกประชุมด่วนครับคณะอนุกรรมการกำกับดูแลบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัดเพื่อเร่งหามาตรการแก้ไขปัญหาและก็ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครับ นายณรงค์ศักดิ์เฉลิมเกียรติผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาครับได้เรียกประชุมด่วนคณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลการบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัดโดยระบุว่าขณะนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวใหม่ปี 2559 ทับปี 2560 และบางพื้นที่ก็มีปัญหาราคาข้าวถูกกดราคาต่ำทำให้เกษตรกรชาวนาได้รับความเดือดร้อนปลัดกระทรวงมหาดไทยจึงได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดจัดการประชุมคณะอนุกรรมการดังกล่าวจังหวัดพะเยาจึงเรียกประชุมด่วนครับพร้อมเชิญผู้แทนชาวนาจังหวัดประธานชมรมโรงสีข้าวและองค์กรเกษตรในจังหวัดเพื่อรับทราบสถานการณ์ข้าวและหารือแนวทางดำเนินการตามมาตรการของรัฐบาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวนาและป้องกันแก้ไขปัญหาการร้องเรียน โดยที่ประชุมนะครับได้รายงานสถานการณ์การผลิตข้าวเปลือกครับข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 2559/2560 ของจังหวัดพะเยามีพื้นที่ปลูก 600,000 ไร่เศษคาดว่าจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดกว่า 340,000 ตันซึ่งส่วนใหญ่ครับเป็นข้าวหอมมะลิ 105 คุณภาพสูงมีการเก็บเกี่ยวในเดือนตุลาคมร้อยละ 10 เดือนพฤศจิกายนร้อยละ 85 และเดือนธันวาคมนะครับร้อยละ 5 ซึ่งจะมีการบริโภคภายในจังหวัดพะเยาประมาณ100,000 ตันคงเหลือ 240,000 ตันครับที่จะต้องมีการบริหารจัดการด้านการตลาด
นอกจากนี้นะคะนายณรงค์ศักดิ์ยังกล่าวว่าได้ให้นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ชี้แจงเกษตรกรชาวนาชะลอการเก็บเกี่ยวข้าวที่มีความชื้นสูงซึ่งจะทำให้ถูกหักค่าความชื้นขายได้ราคาต่ำและให้เข้าร่วมโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวโดยธกส.จะให้สินเชื่อแก่เกษตรกรสหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนเพื่อชะลอการจำหน่ายข้าวเปลือกเก็บในยุ้งฉางเกษตรกรจะได้รับค่าเตรียมข้าวเปลือกขึ้นยุ้งและค่าฝากเก็บเพิ่มจากสินเชื่ออีกตันละ 1,500 บาทซึ่งจะมีกลุ่มเกษตรกรการเกษตรในพื้นที่จังหวัดพะเยาตอบว่าสามารถเข้าร่วมโครงการรวมปริมาณข้าว 53,000 ตันหากสหกรณ์การเกษตรไม่มีลานตากหรืออบทางชมรมโรงสีได้เข้ามาให้บริการในราคา 5,500 บาทต่อตัน
พร้อมกันนี้นะครับยังได้สั่งการให้ทุกอำเภอครับสำรวจลานตากที่ก่อสร้างจากงบประมาณตามมาตรการส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนเพื่อให้เกษตรกรที่ไม่มีลานตากนะครับไปใช้บริการสำหรับเกษตรกรที่ไม่มียุ้งฉางก็ให้เก็บข้าวในกระสอบป่านเข้าร่วมโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าว ธกส.ได้ครับแล้วก็ในขณะนี้ธกส.ก็ไม่มีนโยบายเร่งรัดหนี้สินเกษตรกรก่อนครบชำระ และให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเปิดจุดจำหน่ายข้าวถุงของเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรที่สีแปรสภาพข้าวเพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายข้าวให้มากยิ่งขึ้นรวมทั้งขอให้ผู้ประกอบการรถเกี่ยวนวดข้าวที่รวมตัวกันเป็นชมรมให้บริการเกี่ยวนวดข้าวที่มีความชื้นเหมาะสมหรือสุกแล้วเท่านั้นนะครับนอกจากนี้ครับจังหวัดยังได้กำหนดมาตรการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกข้าวโดยวิธีนาดำครับซึ่งให้ผลผลิตข้าวคุณภาพดีแทนการทำนาหว่านซึ่งให้ผลผลิตไม่สม่ำเสมอและกำหนดมาตรการปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมทำนาไปทำเกษตรอย่างอื่นที่เหมาะสมเช่นทำปศุสัตว์ครับทั้งนี้นะครับจังหวัดพะเยารายงานแนวทางและมาตรการการแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือเกษตรกรต่อกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงพาณิชย์เพื่อเสนอต่อรัฐบาลในการออกมาตรการช่วยเหลือโดยเร่งด่วนต่อไปครับ